ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง วิธีสังเกตอาการเบื้องต้นจากการได้รับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า วิธีสังเกตอาการเบื้องต้นจากการได้รับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ดังนี้ หนึ่ง ระคายเคืองตา แสบตา ตาแดง สอง ระคายเคืองผิวหนัง ผื่น คัน สาม หายใจลำบาก หายใจถี่ หายใจไม่ออก หายใจมีเสียงวี้ด แน่นหน้าอก สี่ ไอบ่อย แสบจมูก ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน สำหรับโดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคหอบหืด ผู้สูงอายุ เด็ก หรือผู้ที่เป็นโรคระบบทางเดินหายใจ อาจมีอาการกำเริบและรุนแรงมากขึ้น จึงควรดูแลสุขภาพของตนเองและคนในครอบครัวอย่างใกล้ชิด หากอาการยังไม่ทุเลาลงควรรีบไปพบแพทย์ ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานภารกิจด้านข่าวและสื่อมวลชนสัมพันธ์ สำนักสารนิเทศ กระทรวงสาธารณสุข โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ถึงสอง